Energy Reading นะคะหรือว่าการอ่านพลังงานคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยพวกเราทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทุกสรรพสิ่งนะคะในจักรวาลนี้ล้วนเป็นพลังงาน พาหนะหรือว่าร่างกายนะคะหรือสิ่งที่คุณจับต้องได้มองเห็นด้วยตาเนี่ยนะคะเป็นเพียงแค่รูปกายนะคะเป็นแค่ สิ่งที่มันสามารถบุบสลาย มันสามารถเสื่อมสภาพ มันสามารถตายได้ แต่สิ่งที่อยู่ภายในจริงๆนะคะคือ energy ทั้งนั้นนะคะ การอ่านพลังงานนะคะที่ครูให้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออร่านะคะหรือว่าการติดต่อ connect กับ higher self ของคุณ การอ่านพลังงานตามจักระทั้ง 7 จุดในร่างกายคุณนะคะ จะเป็นสิ่งที่สะท้อนนะคะหรือว่า reflect นะคะตัวตนของคุณนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณรวมถึงสภาพร่างกายของคุณ รวมถึงจะสามารถขอคำชี้แนะนะคะจาก higher self จาก angel นะคะจาก Akashic Master ของคุณได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ออร่านะคะหรือ energy ของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ไม่ใช่การทำนายนะคะ ไม่ใช่การที่จะไปตัดสินว่าคุณจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้นะคะ ครูเองไม่สามารถที่จะตัดสินชีวิตใครได้ทำได้แค่เพียงนะคะ reflect นะคะสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แล้วก็สะท้อนมอบคำแนะนำจาก higher self นะคะจาก master ตัวตนของคุณนั่นแหละที่อยู่อีกมิติหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าความคิดความเชื่อคุณเปลี่ยน energy คุณเปลี่ยนนะคะ ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะคะ หรือจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งนั้น